ออกแล้วดอกชุดใหม่ เดือนเมษาสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแต่งลูกขนุนนะครับ ก็มันเริ่มออกแล้วเริ่มต้นเมษาเราก็เริ่มมีครับดอกแต่ก็ไม่ได้ทุกต้นนะครับ มันทำได้เป็นบางต้นต้นนี้ก็ออกแล้ว แต่ผมก็จะไว้ครับความจริงก็มีความเสี่ยงที่ว่ามันจะ เข้าแล้งสุดๆเหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องเอาไว้บ้างต้นพันนี้เราก็ไว้ประมาณสัก2ลูกเพราะต้นมันก็อายุเยอะนะครับมันเป็นพันธุ์ทองประเสริฐมันจะเตี้ยมันจะไม่สูงเหมือนพวกเพชรราชาเหมือนแดงสุยาพวกนี้มันจะพุ่งกระโดงขึ้นไปอย่างเดียวทองประเสริฐพอคุมความสูงตั้งแต่แรกๆมันก็อยู่แค่นั้นนะครับผมก็จะมาแต่งลูกในกิ่งนี้มันติด2ลูกทุกคนถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะไว้ลูกไหน เราจะไว้2ลูกไม่ได้นะเกิดว่ามันแรงอ่ะถ้าจะไว้ก็ไว้ได้ถ้าน้ำถึงอะไรถึงแต่แล้วเราจะเอาไว้ขายด้วยเราก็ต้องเลือกไว้สัก ลูกเดียว ในกิ่งนี้เราจะไว้ลูกเดียว ผมก็ต้องเลือกลูกครับเลือกที่ว่ามันอยู่ใกล้โคนไม้สุดใกล้กิ่งโคนไม้สุดก็คือ ลูกล่างครับผมจะไว้ลูกล่างเพราะว่าเวลาน้ำหนักมาหรือลมโยกอะไรเงี้ยลูกล่างมันก็จะมีความแข็งแรงฝ่าฮะเราก็แต่งแล้วก็ห่อครับทุกคนแค่นี้เพื่อเอาไว้บ้างครับเพราะมันแรงก็จริงแต่เราก็ไว้บ้าง ไว้ให้มีติดต้นบ้างสักลูก2ลูกครับให้เพื่อเนี่ยตรงนี้เราก็ไว้แต่ความจริงมันก็ไว้มันจะลูกบนมันจะเล็กนะทุกคนแต่ลูกล่างเนี่ยใหญ่แน่นอนทรงใหญ่เดี๋ยวเราก็มาจะแชร์ว่ามันใหญ่แค่ไหนเสร็จแล้วเราก็ห่อครับทุกคนห่อป้องกันหนอนแมลงไปพร้อมเลยเพื่อว่าชุดนี้มันเป็นดอกทุกคนมีกันไหมชุดนี้ดอกชุดนี้ดอกเมษาชุดนี้มีกันหรือเปล่า มาคุยกันครับผมเม้นมาผมก็จะแต่งไว้เพื่อเอาไว้หาค่าน้ำครับผมก็ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่งกิ่งเลือกลูกไว้ลูก ที่อยู่ใกล้กิ่งที่มันใหญ่ที่สุดเพื่อ ลดแรง เคลื่อนไหวของลมลด ความเสียหายจากลมพายุได้ครับแล้วก็ทำให้ลูกใหญ่ลูกโตแบบง่ายๆครับมาแชร์กันครับผมทุกคนสวัสดีครับ